สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยห้ากันแล้วนะครับพี่ๆ
ถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดปุ่มไลค์นะครับผมฝากกดปุ่มฝากกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมก่อนอื่นผมต้องเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับผมว่าทางช่องของผมนะครับจะส่งให้ตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการใดไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับกติกานะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่รับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชารายการไหนนะครับผมก็สามารถจดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องรายการที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับ อี พี นี้นะครับผมผมได้นำพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมจะมีรายการราคาตั้งแต่สามร้อยบาทนะครับผมไปจนถึงหกร้อยบาทนะครับจะไม่เกินนี้นะครับพี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมพระกริ่งบัวรอบนะครับผมเจ้าคุณนอนะครับนี่นะครับผม พระกริ่งบัวรอบเจ้าคุณนอนะครับผมพร้อมการ์ดนะครับผมปีสองห้าศูนย์แปดนะครับวัดวังกระโจมนะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผมเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับผมท่านที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับการ์ดแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมพระกริ่งเจ้าคุณนอนะครับ ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับผมรายการนี้นะครับ แบ่งปันเลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับ นี่เป็นพระกริ่งเจ้าคุณนองหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมอันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สำหรับหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆนะครับผม เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมองค์นี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผมเนี่ยนะครับปะวโรนะครับผมเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวโรนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมแปดสิบสองปีนะครับพศสองห้าสี่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการหมายเลขสองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวโรนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้ครับผมสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแน่นอนครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับ วัดวัดกำแพงแสนนะครับพี่ๆพศสองห้าสี่เจ็ดนะครับรุ่นพิเศษแปดสิบสองปีนะครับผม นี่นะครับยันปลอดภัยนะครับผมเป็นหลวงปู่แพ้วนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญพ่อแดงครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแจกแม่ครัวนะครับพี่ๆแต่เป็นพิธีเดียวกับปีสองห้าศูนย์สามหรือว่ารุ่นแรกนั่นเองนะครับแต่จะเป็นองค์เล็กลงมานะครับผมนี่นะครับ คล้ายกันเลยนะครับผมแต่จะมีขนาดเล็กลงมากว่าเหรียญรุ่นแรกปีสองห้าศูนย์สามนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผม นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผมนี่นะครับเป็นอ่าเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับหมายเลขสี่นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับผมทรงไก่หางพวงนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมราคาแบ่งปันองค์นี้นะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผม ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมผมเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมองค์นี้หมายเลขห้านะครับผมรายการนี้ก็ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเหรียญจะสภาพสึกๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ชอบความเก่าความเดิมนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมผิวเก่าเดิมเลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม เป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขห้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขหกครับผมจะเป็นพระสมเด็จหยกนะครับผมเขียวมรกตนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมพระสมเด็จหยกเขียวมรกตหมายเลขหกนะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมลองดูผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมวันนี้เป็นรายการหมายเลขที่หกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขเจ็ดครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับผมถ้าได้ทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแต่อันนี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมมาหมายเลขเจ็ดนี่นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับเป็นพระไม่ทราบที่นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม รายการหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ ตรงเศียรของพระนะครับผมจะมีเป็นฝังพลอยด้วยนะครับ นี่นะครับสวยงดงามมากๆนะครับผม รายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขแปดครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จครับผม อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับลองดูความเก่าความเดิมของผิวองค์พระกันได้ครับ นี่นะครับผมผิวด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทครับผมหมายเลขแปดครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขเก้าครับผมวันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอยู่ในเอ่อเลี่ยมถักลวดนะครับผมนะครับ เลี่ยมเชือกถักเลี่ยมถักลวดนั่นเองนะครับผมหมายเลขเก้าครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ รายการหมายเลขเก้าแล้วนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเลี่ยมเปิดผิวนะครับผมเลี่ยมถักลวดนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมหมายเลขสิบครับองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่เหรียญปู่ศรีนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเป็นที่ระลึกในการผูกพันธสีมานะครับผมวัดเขาทำบุญนาคนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับผมจะเป็นเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับ เหรียญไตรมาสปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดหมายเลขสามเก้าสามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไตรมาสปีหนึ่งแปดเนื้อทองแดงนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้มือผมไปโดนกล้องนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบสองครับผมรายการนี้จะเป็นพระศิวลีหลวงปู่โตะนะครับผมพระศิวลีหลวงปู่โตะนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับในราคานะครับผมแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โตะเนื้อก้นครกหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวความเก่าความเดิมนะครับผมของผิวองค์พระกันได้นะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับ นี่นะครับ รายการหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับรูปภาพเพิ่มเติมสามารถขอดูกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขสิบสามนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะครับผมหลวงปู่โตะนะครับ องค์นี้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสามนะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้องค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โตะนะครับ สภาพผิวองค์พระนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ เนื้อปลิ้นๆแบบนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้ครับผมหมายเลขถัดมาครับหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับเป็นปลดหนี้เนื้อแช่น้ำมนต์หลังยันนะนะครับพี่ๆรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูสภาพผิวองค์พระกันได้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมฝังตะกรุดนะครับ สวยงดงามครับพี่ๆมีเส้นเกศาอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผม ใบหูนะครับผมนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ หลังยันหน้านะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้าครับผมนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีสองห้าศูนย์แปดนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ เป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมด้านหลังนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับผม อยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ สิบห้าแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบหกครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมเสมาแปดรอบนะครับผมปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับองค์นี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามนะครับ ปู่ทิมอิสริโกนะครับผม วัดละหารไร่นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิลาสนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นที่สองปีสองห้าหนึ่งสามนะครับ รายการนี้ครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับผมจะคล้ายกับรุ่นแรกนะครับผมแต่จะออกกันคนละปีนะครับ นี่นะครับหน้าหลวงพ่อก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับออกเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งสามนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอายุเก้าสิบสองปีนะครับผม พระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับผมสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบก็พอนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ รายการถัดมาครับหมายเลขสิบแปดครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแดงนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมปิดตายานวิลาสนะครับผม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ลองลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาปูไข่นะครับปูไข่เชิงเลนนะครับผมองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม ผิวนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปิดตาปูไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับผมเป็นยันของหลวงปู่ไข่เลยนะครับ สวยงดงามครับผม สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันหน้านะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ปลดหนี้หลังยันนะนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็น สมเด็จขาโต๊ะนะครับผมปู่โต๊ะนะครับสองห้าหนึ่งแปดถึงพศสองห้าสองสองนะครับผมปลุกเสกห้าไตรมาสนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับ เป็น พระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับผม ลองดูผิวนะครับผมสวยมากนะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมเห็นไหมครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการที่นี้ ใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขยี่สิบสองครับผมนี้จะเป็นปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม เป็นปิดตาเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ สภาพองค์พระก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับฝังตะกรุดด้วยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมมานะครับ นี่นะครับ หลวงปู่โตะนะครับผมหลังยัน สุกิติมานะครับหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม รายการหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ วัดป่าหนองลมนะครับผมอำเภอวัฒนานครนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับ มังกรคู่ปู่หมุนนะครับผม ที่ตัดสีโรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ เหรียญสวยมากนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผม เนื้อเปียกทองนะครับผมน่าจะใช่นะครับเจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นเนื้อเปียกทองนะครับด้านหลังจะเป็นอักษรนะครับผมรวยทองนะครับผมเป็นสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆจะเป็นเขี้ยวเสือนะครับนี่นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับเป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเนี่ยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมลองทักมาพูดคุยนะครับโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับผมทุกองค์เลยครับผมที่พี่ๆชาวบูชาไปก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว กันได้นะครับผมหรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ